ครับผมมื้อนี้ก็มีเครื่องตัดหญ้ารุ่น411เนาะครับเนาะ ลูกค้าบอกว่า เปิดน้ำมันไว้เนาะครับเนาะ น้ำมันไหลออก ทางปากคาบูเนาะครับเนาะ นี่ครับ ออกจนสิเบิดถังเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นกองเนาะครับเนาะ ออกมาก็มีแต่น้ำมันเนาะครับเนาะ สาเหตุเป็นกับคาบูเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาทำการล้างคาบูกันนะครับเนาะ ถอดคาบูก่อนเนาะครับเนาะ JL 4มิลครับผม ถอดน็อตฝาครอบคาบูก่อนนะครับเนาะสองตัวครับผม JL 4มิลคือเก่าครับผม มาครับผม ให้ข่วงหมุนสายน้ำมันออกก่อนนะครับเนาะ คีมปลายแหลมครับดึงออก เอียงเครื่องหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ JL 4มิลคือเก่าครับผม ถอดคาบูครับผม มาทำการล้างคาบูกันเนาะครับเนาะ ล้างคาบูทำความสะอาดครับผม ถอดฝาครอบคาบูก่อนนะครับเนาะ ใส่น้ำมันล้างเป่าซะก่อนนะครับเนาะ ทำความสะอาดภายนอกก่อนครับผม สะอาดแล้วคลายน็อตสองตัวนะครับเนาะ เป็นของแจกครับผม ครับผม มาสังเกตเข็มน้ำมันกันนะครับเนาะ ครับผมเข็มน้ำมัน มาทำการล้างนะครับเนาะถอดสลักตัวนี้ออก ครับผม ทำความสะอาดนะครับเนาะอารมณ์เป่า ทางเดินน้ำมันนะครับเนาะเข็มอุดน้ำมันครับผม นุ่มหนูครับผม ส่องมึงครับใส่สายตาส่องมึงให้ทะลุนะครับเนาะนุ่มหนูครับผม เป่าทางเดินอากาศนะครับเนาะ จะมาทำการดัดเข็มน้ำมัน น้อยหนึ่งนะครับเนาะ เข็มน้ำมันตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับจะมาทำการดัดขึ้นครับดัดขึ้น ให้รูปทรงแนวนี้นะครับเนาะ ดัดขึ้นมาทางนี้ครับผม เอาเข็มออกก่อนครับผม ใส่มือดันก็ได้นะครับเนาะ มือกดเข้าไปครับผม น้อยเดียวครับผมบ่ต้องหลายนะครับเนาะ เพื่อที่จะน้ำมันจะได้ไปเข็มจะได้ไปอุดเร็วขึ้นนะครับเนาะจะบ่ได้รั่วออกจากคาบูนะครับเนาะ ใส่ไปตามเดิมครับผม ประกอบไปตามเดิมครับผม วิธีดัดเข็มน้ำมันง่ายๆนะครับเนาะ ล้างคาบูดัดเข็มน้ำมันครับผม เครื่องตัดหญ้ารุ่น411นี่ครับ กดขึ้นกดลงได้นะครับเนาะ เข็มจะต้องบ่ค้างนะครับเนาะ ครับผมประกอบตามเดิมครับผม ใส่ลูกลอยครับผม ใส่ถึงทางนะครับ เอาส่วนที่เขาครับผม กลคาบูครับผม ประกอบตามรูปทรงตามเดิมนะครับเนาะ เบิ่งตัวเกณฑ์ดีๆครับผม อย่าให้กดทับนะครับเนาะ เอากันกับคันน็อต2ตัวครับผม ครับผมน็อต2ตัวนะครับเนาะ ใส่ไปแล้วครับมืออาจจะบังนิดหน่อยนะครับเนาะ พอขันเข้าไปแล้วนะครับเนาะ ตึงมือแล้ว เราก็จะมาเขย่าเบิ่งนะครับเนาะ ว่าลูกลอยทำงานบ่นะครับเนาะ ง่ายๆครับผมเขย่าเขย่าโอเคนะครับเนาะ ใส่ได้ครับผม ทำแน่นเลยครับ เดี๋ยวมาใส่ ลูกเล่งกันนะครับเนาะ ใส่ลูกเล่งนะครับเนาะ ลูกเล่งครับผมมันปากกระบอกมาทางนี้ครับผม สังเกต นะครับเนาะ สังเกตลูกเล่งเนาะครับเนาะอาจจะบ่ตรงกล่องปานใด จะมีส่วนเว้าส่วนหยังนะครับเนาะตัวนี้ทั้งต่ำนะครับเนาะ นี่ทั้งสูงนะครับเนาะ ให้เอาทั้งนี้เนาะครับเนาะออกมาข้างนอกครับผมเวลาใส่ ก็จะมีบาร์ล็อกอยู่นะครับเนาะข้างใน บาร์ล็อกกันเลื่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถ้ากล้องอาจจะบ่ตรงก็ขออภัยเนาะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับจะมีบาร์ล็อกอยู่ครับผม บาร์ล็อกลูกเร่งเนาะครับเนาะกันเลื่อนครับผม ใส่ไปให้ตรงครับผม ตรงบาร์ล็อกนะครับเนาะ ปาด ก็หันมาให้ถูกทางครับผม ถ้าบ่ถูกทางจะบ่เข้านะครับ จะขันบ่เข้านะครับเนาะ หมุนเข้าไปเลยครับ กำคันเร่งเบิ่งครับ ว่าการอ้าของลูกเร่งมันสุดบ่นะครับเนาะ ถ้าบ่สุดเราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับเนาะ ถ้าสุดก็โอเคใส่ได้ครับผม ขันให้แน่นเลยครับ ครับผมก็ได้ทำการประกอบเนาะครับเนาะขันน็อต2ตัวใส่สายน้ำมันเนาะครับเนาะ เราจะมาเช็คว่าน้ำมันลงหรือบ่ลงเนาะครับเนาะ หมุนก้นคาบูเนาะครับเนาะ ปรากฏว่าลงแล้วนะครับเนาะน้ำมันครับผม ขันก็คือเก่าเนาะครับเนาะ นี่คือวิธีเช็คว่าน้ำมันลงหรือบ่ลงเนาะครับเนาะ ครับผมก็จะมาทำการสตาร์ทกันเนาะครับเนาะ เปิดสวิตช์ครับผม ดึงโช้คครับผม พอทำท่าสิติดแล้วเอาโช้คลงเนาะครับเนาะ ขอโทษนะครับเนาะต้องเหยียบเครื่องครับผมเร่งครับ เร่งซอยนะครับเนาะ ครับต้องมาตั้งเดินเบาเอา ขึ้นมาอีกประมาณครึ่งรอบเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่ต้องเร่งซอยเนาะครับเนาะ บ่ติดก็ต้องเร่งคือเก่านะครับเนาะ มาลองสตาร์ทแบบบ่ต้องเร่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ